สวัสดีค่ะมาพบกันนะคะกับเซลปาค่ะมารวยมอเตอร์รถยนต์มือสองนะคะพบกันวันนี้ค่ะปาจะมาแนะนำเจ้า Suzuki Swift นะคะตัวนี้นะคะ Suzuki Swift GL ปี สองพันสิบเก้า หน้าใหม่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ ขอกระซิบบอกเลยว่าตัวนี้นะคะดอกเบี้ยเพียงแค่ สองจุดเก้าเก้า นะคะค่างวดเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะคุณลูกค้าค่ะใครอยากได้ใครอยากชมนะคะคันนี้ฟรีดาวน์นะคะคุณลูกค้าค่ะฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะคะส่งมอบรถให้ถึงบ้านนะคะดอกเบี้ยสุดพิเศษเลยนะคะ สองจุดเก้าเก้า ค่ะนะคะมาดูกันเลยว่าตัวนี้นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะมาดูกันที่ด้านหน้านะคะด้านหน้าไฟหน้านะคะก็จะเป็นไฟดวงกลมๆแบบนี้นะคะมาพร้อมกับไฟ เลี้ยวนะคะตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะส่วนด้านหน้านะคะกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะเป็นซี่ๆแบบนี้นะคะมาพร้อมกับโลโก้ของ Suzuki ค่ะนะคะรถเป็นรถสีแดงนะคะสำหรับคันนี้นะคะมีสเกิร์ตแต่งให้คุณลูกค้านะคะรอบคันไปเลยนะคะแต่งให้สวยๆแบบนี้รอบคันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างบ้างนะคะตัวนี้มีชุดแต่งซุ้มล้อสำหรับด้านข้างนะคะนี่เลยแบบนี้นะคะสำหรับชุดแต่งซุ้มล้อสวยๆนะคะ และยางนะคะตัวนี้ยางใหม่นะคะแม็กเป็นแม็กเดิมนะคะจากโรงงานนะคะตัวนี้แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะไฟเลี้ยวอีกจุดหนึ่งนะคะก็จะมีอยู่ที่แก้มด้านข้างของตัวรถค่ะกระจกมองข้างนะคะตัวนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะตัวนี้นะคะดูได้เลยนะคะ คิ้วค่ะก็จะมีคิ้วมาให้หรือว่ากันสาดนั่นเองนะคะแบบนี้เลย แล้วก็ฟิล์มเห็นมืดๆดำๆแบบนี้นะคะนี่เลยมารวยมอเตอร์ของเรานะคะติดฟิล์มมาให้กับคุณลูกค้าใหม่นะคะเดี๋ยวมาดูกันที่ภายในนะคะมาดูกันที่ภายในนี่มือจับนะคะด้านหลังมือจับของเขานะคะจะอยู่กันที่ตรงนี้เลยนะคะอ่ะเปิดเข้ามาค่ะมารวยมอเตอร์ของเรานะคะนี่ด้านในเราซักเบาะซักพรมนะคะดูแลความสะอาดให้กับคุณลูกค้าเสร็จหมดแล้วนะคะสวยๆแบบนี้ทุกคันนะคะด้านในจะเป็นโทนสีดำนะคะกระจกนะคะตัวนี้กระจกจะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะกระจกจะเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะคะแบบนี้เลยนะคะส่วนเครื่องเสียงค่ะคุณลูกค้ารองรับเป็น ซี ดี นะคะสามารถเสียบ ยู เอส บี ได้นะคะแบบนี้เลยแอร์เป็นแอร์ manual ค่ะนะคะแอร์เป็นแอร์ manual ส่วนเกียร์เนี่ย จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะนะคะตัวนี้คุณลูกค้าค่ะตัว จี แอล นะคะด้านในนะคะก็สดสดสวยๆแบบนี้นะคะมาดูกันที่ด้านท้ายนะคะสำหรับด้านท้ายตัวนี้นะคะก็เช็คดูได้เลยนะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะคะสวยๆแบบนี้ตัวนี้จะมีไฟนะคะอยู่ที่ ตรงด้านท้ายแบบนี้ค่ะแล้วก็มาเช็คดูนะคะว่า ตัวนี้นะคะไม่เคยติดแก๊สอย่างแน่นอนนะคะมียางอะไหล่แม่แรงบล็อกขันล้อให้กับคุณลูกค้าครบนะคะรับประกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านท้ายด้านหลังนะคะไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อสมซากไม่มีอย่างแน่นอนค่ะนะคะตัวนี้ใช้น้ำมันเป็นน้ำมันเบนซินนะคะหากคุณลูกค้าสนใจคันนี้ ไม่ยากเลยนะคะไม่ยากเลยชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะคะฟรีดาวแบบนี้ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าภาษีพรบนะคะหากคุณลูกค้าสนใจนะคะหากคุณลูกค้าสนใจทักมาได้เลยนะคะคันนี้คุณลูกค้าค่ะดอกเบี้ยสุดพิเศษเลยนะคะของมารวยมอเตอร์ค่ะดอกเบี้ยสุดพิเศษอยู่เพียงแค่ สองจุดเก้าเก้า นะคะหากคุณลูกค้าฟรีดาวกับเรานะคะค่างวดจะอยู่เพียงแค่ หกพันสามร้อย กว่าบาทเท่านั้นค่ะนะคะหากคุณลูกค้าสนใจทักมาเบอร์ของปานะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด หก หก ค่ะหรือจะทักเข้าไปในเพจมารวยมอเตอร์รถยนต์มือสองได้เลยนะคะวันนี้ปาขอจบคลิปรีวิวรถสวยเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ